นิวเร็วๆเปียกหมดแล้วเนี่ยฝนก็ตก
แล้วรถไปไหน
โดนยึดไปแล้ว
แล้วทำไมเธอถึงปล่อยให้รถโดนยึด
ก็ดูเธอใช้เงินสิแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายงวดรถ
ถ้าเธอจะให้ฉันขี่มอไซค์แบบเนี้ยฉันไม่ขี่หรอกเราเลิกกัน
เออไปเลยเลิกก็เลิกเอาพี่พรมาขายเสื้อผ้าตลาดนั้นเหรอครับ
เอาเต๋ามาได้ยังไง
เพิ่งเลิกงานครับก็เลยมาเดินเล่นตลาดนัด
อุ๊ยฝนจะตกแล้วพี่รีบเก็บของกลับบ้านดีกว่าฝนก็ตกของก็ไม่ได้ขาย
มาครับผมเก็บช่วย
อุ๊ย ขอบคุณนะเต๋ามาช่วยพี่ทุกวันเลย
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจอยากมาทุกวันเลย
แล้ววันนี้รีบไปไหนไหมล่ะ อยู่กินข้าวกับพี่ไหม
ไม่รีบครับแล้วไปกินร้านไหนดีอะ
กินที่บ้านพี่ดีกว่า เดี๋ยวพี่ทำเอง
ได้ครับ พี่พรครับ
เอาเต๋าพี่ล้างจานอยู่นั่งรอแป๊บนึงนะ
สงสัยจะตกหลุมรักคนแก่แล้วเรา พี่พรอยู่คนเดียวไม่คิดจะมีแฟนนะครับ
ก็อยากมีอยู่นะ แต่ว่าพี่แก่แล้วไม่มีใครจริงใจกับพี่หรอก
ก็ผมนี่ไงครับ คิดตังครับเจ๊
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มมากับคุณแม่เหรอคะแล้วแฟนคนที่สาวๆสวยๆคนนั้นไปไหนล่ะ
เอออันนี้แฟนผมครับ
อ๋อเหรอคะแฟนสวยนะคะ
เป็นอะไรครับที่รัก
เธออายไหมที่มีแฟนแก่ๆแบบพี่
ทำไมต้องอายในวันที่ผมลำบากก็มีแค่พี่ที่อยู่ข้างผมอย่าคิดมากนะครับพี่รักเราสู้มาด้วยกันมีร้านเป็นของตัวเองแล้วนะอยู่กับผมตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะเจ๊ เจ๊รับพนักงานไหมคะ
รับจ้าพอดีเลย
นิว
เต๋า เต๋า เรากลับมาหาเธอแล้วนะ เธอคิดถึงเราไหมเต๋า
ไม่ต้องรับนะครับพี่รัก
อย่าบอกนะว่านี่แฟนเธอ เธอหาแฟนได้แค่นี้เหรอ
ก็ดีกว่าเธอแล้วกันออกไปเลยออกไปจากร้านฉัน
เต๋า
มิทีนวันหยุดเราไปเที่ยววัดอาหงกันปะเราอยากไปไหว้พระขอพร
ได้ครับเขาไปด้วยกันไหม
ช่วงนี้หน้าผมแห้งโทรมไม่อยากออกไปตากแดดตากลมเลยครับ
เออมะเมียว เออครีมอะไรนะที่คุณบอกให้ผมใส่ตอนนั้นน่ะ
โดสไฮยาของอาลิเซ่
คุณไม่ต้องกลัวผิวโทรมไปเที่ยวด้วยกันนะ
อืม โอเคครับ
โฮ้ยอุตส่าห์จะไปสองคนเซ็ง มิทีนคุณทากันแดดหรือยัง
วิตาย ผมลืมเลยครับ
เป็นแบบนี้ทุกทีเลย ถ้าไม่มีฉันหน้าดำเป็นถ่านแล้วขึ้นมานี่ มาเดี๋ยวฉันทาให้ นี่กันแดดอลิเซ่ เนื้อ matte บางเบาเกลี่ยง่ายซึมไว มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก
เต๋าคุณทากันแดดมายัง ทาด้วยกันไหมครับ กันแดดอาดิเซ่นี่มันดีนะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อไม่เยิ้มระหว่างวัน สาธุ
สาธุ มิทีน เมื่อกี้คุณขอพรว่าอะไรหรอ
ผมขอพรว่าให้สมหวังกับความรักครับ
พี่ทีนยิ้มหน่อย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยเราอยากถ่ายกับมิทีนเต่าไปถ่ายให้หน่อยเร็ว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 
อ่ะ
มิทีนยิ้มนะดูกล้องดูกล้องเอาอีกรูปนึงค่ะเอาอีกรูปนึงยิ้ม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 
วันนี้ตากแดดทั้งวันเลยหน้าผมเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่ะเอาโดสไฮยาไปทานะกู้ผิวโทรมด้วยให้ผิวหน้าอิ่มฟู
อือหือเนื้อเซรั่มบางเบาไม่เหนียวหน้าเลย
ช่วยล็อกผิวให้ชุ่มชื้นได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผิวกระจ่างใสลดรอยดำรอยแดงด้วยนะ เต๋าคุณคอแห้งเหรอฮะกินน้ำก่อน
ช่วยด้วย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 
มาเมียวคุณเป็นไร
เราลงไม่ได้
มันค่ำแล้วกลับกันเถอะ
เร็วเร็วชิเป็นอะไร
เอาวันนี้คุณเป็นอะไร
มะเหมี่ยวมาก่อแกะคุณทั้งวันเลยผมไม่ชอบ
<laughs> คุณหึงผมเหรอ
ก็ผมอยากไปเที่ยวกับคุณแค่สองคนไง
วันหลังเราอยากไปเที่ยวกันสองคนนะ
ก็ได้มิทีนมาเดี๋ยวผมทาครีมให้ตั้งแต่คุณใช้ครีมฝ้าอาริเซ่หน้าคุณกระจ่างใสขึ้นเลยเนาะฝ้ากระจุดด่างดำก็ลดลงด้วย
ใช้ดีจริงไม่กัดไม่เสียบหน้าด้วยไปะออกไปกินข้าวกันเถอะ
จ้าเอ จะไปไหนกันน่ะ จะไปไหนกันรอด้วยสิรอด้วยสิไปด้วยรอด้วยสิ
<laughs> น่าสงสารจังชนีอาภัพรัก
มิทีน นี่ออกจากบ้านมานึกว่าจะแน่ที่แท้ก็มาเป็นไรเดอร์นี่เหรอ
สวัสดีครับคุณหญิงแม่
กลับบ้านกับแม่แล้วก็ไปแต่งงานกับหนูนี่นิวอย่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายไปมากกว่านี้
ผมไม่มีวันแต่งงานกับนี่นิวแน่นอน
อยู่บ้านสบายๆแกไม่ชอบแกอยากมาลำบากแบบนี้เหรอ
ผมยอมลำบาก
ได้เลยแม่จะคอยดูว่าแกจะไปได้สักกี่น้ำแล้วจะกลับมางอแม่แล้วกัน
อ้าวคุณมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เลิกงานแล้วเหรอ
พอดีเครียดๆไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
คุณมีปัญหาอะไรบอกฉันได้นะ
เดือนนี้ไม่รู้ว่าจะมีเงินจ่ายค่าห้องไหมไม่รู้ว่าจะทำยังไง หาที่ไหนไม่ได้เลยเงินก็ไม่มีน้ำมันรถเราก็หมด
เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกไปพักอยู่ห้องฉันก่อนก็ได้
จะรีเหรอครับ คุณไม่กลัวผมเหรอ
ไม่กลัวหรอกค่ะคนลำบากก็ต้องช่วยกันฉันก็ลำบากเหมือนกันฉันเข้าใจค่ะ
อิ๋วตอนเย็นเราไปกินบุฟเฟ่กันไหม
อิ๋วไม่ได้ไปหรอกช่วงนี้อิ๋วต้องเก็บเงิน
เฮียไฮสวัสดีค่ะอิ๋วอิ๋วเอาน้ำเย็นมาให้เฮียไฮหน่อยลูก
น้ำค่ะเฮีย
เอ้าพนักงานใหม่เหรอเจ๊ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เพิ่งมาทำงานได้อาทิตย์เดียวอายุยังน้อยๆอยู่เลยแต่ขยันตั้งใจทำงานมาก
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงขายดีไหมเจ๊
ว่าจะสั่งผลิตเพิ่มอีกหนึ่งพันลัง
เดี๋ยวเฮียจัดการให้
พี่พอลล่าเฮียคนนั้นเป็นใครเหรอ
เฮียเจ้าของโรงงานที่เราสั่งผลิตยาทาหน้ายางด้วยนี่แหละ
อ๋อคนนี้เหรอ เฮียไฮสวัสดีค่ะ
เอ้า นี่เด็กร้านเจนกนี่
คือว่าหนูอยากสั่งผลิตยาทาหน้ายางเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ
<laughs> ความคิดดีนี่ แล้วจะสั่งผลิตกี่ลังละหนู
สักสองร้อยลังได้ไหมคะ
โอ้ยแม่หนูเขาสั่งผลิตกันทีละเป็นพันลังเลยนะ
หนูมีเงินทุนเท่านี้ค่ะ งั้นไม่เป็นไร หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียขอคิดดูก่อนนะหนู
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะเฮีย หนูจะรอฟังข่าวดีนะคะ
เฮียคิดว่าชื่อนี้แหละ ที่เหมาะกับเขา หนูหนูเดี๋ยวก่อน เฮียตัดสินใจแล้วนะ เฮียจะทำยาทาหน้ายาง ชื่อแบรนด์โขงอายให้หนู
โขงอาย
โขงอาย ความหมายคือ ดวงตาแห่งแม่น้ำโขง ชื่อนี้เฮียรักและชอบมากเลยนะ เฮียให้ชื่อนี้กับหนู
นี่เหรอ ร้านมหาโชคเจ้าของแบรนด์ของอาย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ อิ๋ว
มิทีน
สบายดี นี่บ่เจ๊อิ๋วมหาโชค
เออ ใช่ค่ะ
เฮ้ย อย่าบอกนะของอายเป็นแบรนด์ของเธอเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
เห็นเขาบอกว่าแบรนด์ของอายไซดี มีคุณภาพแบรนด์เราอยากเป็นตัวแทนของอายไปขายที่ฝั่งลาว
เจ๊อิ๋วฮับตัวแทนจำหน่ายอยู่หวา ข้อยอยากเป็นตัวแทนเอาเครื่องไปขายฝั่งพุ้น
ยินดีมากๆเลยจ้า
ข้อยได้ยินชื่อแบรนด์ของอ้ายมาโดนแล้ว เลยอยากมาพ้อหน้าเจ้าของแบรนด์โตจริง มื้อนี้ได้พ้อแล้วเป็นบุญตาหลายหลาย
ยินดีกับความสำเร็จของ อิ๋วด้วยนะ เธอเก่งมาก
ขอบคุณนะ วันนี้อิ๋วขอสร้างแบรนด์ของตัวเอง แบรนด์ที่มีทั้งความรัก ความตั้งใจ และความเชื่อมั่นว่าเป็นสูตรที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องชาวสวนยาง ตั้งแต่เห็นขวด อิ๋วขนลุกเหมือนมีองค์พญานาคมาบอกว่าใช่เลย นี่แหละ โหงอาย
ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่ Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ผ่อนง่ายแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ดาวน์ไม่เกิน แปดร้อย บาท หนึ่งแบงค์เทามีทอน คุ้มมาก <laughs> เอาไปอวดอีมะเหมี่ยวดีกว่า
เอานิว วันนี้เธอไม่ได้ทำงานเหรอ
อ่ะวันนี้เราหยุดน่ะ
นั่นเธอซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
ใช่ Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี อ่ะ สวยปะ
แม่ นางนิวมันได้โทรศัพท์ใหม่ หนูไม่ยอม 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 แม่มีเงินให้หนูยืมไหม หนูจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ เงินออกเดี๋ยวหนูคืนให้
โอ้ย เงินตั้งเป็นหมื่นแม่ไม่มีหรอกลูก
แม่ แม่จะให้หนูน้อยหน้ายายนิวเหรอ
โอ้โห ถ่ายวิดีโอความชัดระดับ โฟร์ เค เลย ดาวไม่เกิน แปดร้อย แต่ได้โทรศัพท์ที่คุ้มค่าสุดๆ แถมมี เอ ไอ ช่วยตัดคลิปลง TikTok ด้วย แค่จิ้มคลิกเดียวก็มีคลิปเลิศๆลงละ
นิว เลิกซื้อของมาอวดยายมะเหมี่ยวสักทีเถอะ
ก็ไม่ได้อวดนะคะ
มันเห็นนิวได้อะไรมันก็อยากจะได้ด้วย แม่ก็หมดปัญญากับมันแล้ว
มะเหมี่ยว เธอนี่ที่ฉันปั่นหัวเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะ
นี่เธอเยาะเย้ยฉันเหรอ
ฉันจะบอกอะไรเธอนะมะเหมี่ยว โทรศัพท์เครื่องเนี้ยฉันผ่อนเอา
ฮะ ผ่อน
ใช่แล้ว ครั้งแรกดาวน์ไม่เกิน แปดร้อย บาท ก็เป็นเจ้าของ Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ได้แล้ว จ่ายน้อยได้เครื่องแรงกลับบ้านทันที
ดาวน์ไม่เกิน แปดร้อย จริงเหรอ ถูกมาก
จริงสิ ผ่อนกับ Samsung Finance Plus ผ่อนง่ายไม่ยุ่งยาก แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
แม่ หนูจะไปผ่อนโทรศัพท์นะ
ไปสิไปสิแม่ก็จะไปผ่อนเหมือนกันโทรศัพท์เครื่องเดิมแม่เก่าแล้ว
รีบเลยนะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
ไปไปไปเร็ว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 
เดี๋ยว เอาโทรศัพท์ฉันคืนมา
เจแนะนำสีผมให้หน่อยอยากได้สีแดงสด
สีแดงสดใช่ไหมอ๋อ ได้ได้ได้ นี่ค่ะลูกค้าเบอร์ เอ ยี่สิบสาม สีแดงสด
ต้องฟอกไหมนี่ ไม่อยากฟอกกลัวผมเสีย
ตัวนี้เขาเป็นแม่สีไม่ต้องฟอก ย้อมแล้วก็ติดเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไปลองดูก็ได้ เจ๊อยากทำสีผมสีชานมแนะนำให้หน่อย
สีชานมอ่ะมันต้องฟอกนะ มันติดยาก
ไม่เอาไม่อยากฟอกกลัวผมเสีย เอาสีใกล้เคียงก็ได้
ถ้าไม่ฟอกมันจะได้ไหมล่ะสีผมชานมน่ะ
ร้านเขาจะทำให้ฉัน
ไม่มีร้านไหนก็ทำสีผมให้พี่แล้ว เปลี่ยนทุกอาทิตย์ขนาดนี้
ไม่เป็นไร ฉันทำเองก็ได้ เจ๊ไปเอามาให้หน่อย
โอเคโอเค เดี๋ยวเจ๊จัดให้ นี่เลยถ้าไม่อยากฟอกนะ แนะนำเป็นตัวนี้จะปรับสีผมให้สว่างขึ้น แล้วน้องก็ตามด้วยสีนี้นะ แต่มันจะไม่ได้แบบชานมเป๊ะนะ เพราะว่าน้องไม่ยอมฟอกอ่ะ
โอเคงั้นเอาคู่นี้แหละ
เดี๋ยวเดือนเนี้ยเจ๊มานั่งเคาน์เตอร์เนี่ยหนูทำสีผมไป สามสี่ รอบแล้วนะ หนูรู้ไหมว่าในสีผมเนี่ยมีทั้งแอมโมเนียไฮโดรเจนที่ทำให้ผมเสีย เจ๊สังเกตนะ หนังหัวหนูนะมันเริ่มแห้ง เริ่มคัน แล้วก็เป็นแผลแล้วด้วยเนี่ยดูซิทั้งผมก็ร่วง หนังหัวมันเหมือนจะเริ่มอักเสบแล้วนะ ระวังต่อไปอ่ะ อาจจะเป็นมะเร็งก็ได้
ถ้าหนูไม่ทำแล้วก็ได้
สมหน้าไปกลับ
สวัสดีครับท่านประธาน ผมชื่อเต๋าครับ มาสมัครเป็นคนขับรถ
ดูการแต่งตัวน่ะผ่านไหม
ผมมาจากบ้านนอกครับ แต่ถ้าผมได้ทำงาน ผมจะปรับตัวใหม่ครับท่านประธาน
พี่มิทีน พานิวไปช้อปปิ้งหน่อยค่ะ
รับรับรับทำงานตอนนี้เลย
ครับครับขอบคุณครับท่านประธาน
หยุด ยืนรออยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ให้ผมเข้าไปด้วยเหรอครับ
ดูแต่งตัวสิ เอากระเป๋าฉันมา
แต่ท่านประธานสั่งให้ผมตามคุณหนูไปทุกที่นะครับ
ไม่ต้อง พี่มิทีนเอาใครมาเป็นคนขับรถให้ฉันเนี่ย หาดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง เดี๋ยวฉันจะไปช็อปร้านนี้ก่อนอะรออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องตามมา
ฮัลโหลครับท่านประธาน ตอนนี้คุณหนูเลือกเครื่องสำอางอยู่ครับ ครับท่านประธาน สวัสดีครับ คุณหนูเป็นอะไรครับ
กระเป๋าฉัน เธอเอากระเป๋าฉันมาวางมั่วแบบนี้ได้ยังไง เธอรู้ไหมว่ามันใบละเท่าไหร่นายเต๋า
ผมขอโทษครับคุณหนู ผมไม่รู้ว่ากระเป๋าใบนี้มันแพงครับ
ฉันจะให้พี่มิทินไล่นายออก พี่มิทิน พี่มิทินไล่เต๋าออกเลยนะคะ
แกทำอะไรน้องซันนายเต๋า
กระเป๋าอ่ะมันเอากระเป๋ารุ่น limited ของนิวอ่ะไปวางมั่วค่ะพี่มิทินดูสิเป็นรอยหมดเลย
นายทำแบบนี้ได้ยังไง
ผมขอโทษครับท่านประธาน ผมไม่รู้จริงๆครับ
พี่มิทินต้องไล่นายเต๋าออกนะคะ
ผมขอโอกาสหน่อยนะครับท่านประธาน ผมจะปรับตัวใหม่ครับ ผมขอโทษครับท่านประธาน
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไปปรับปรุงตัวใหม่
พี่มิทิ น